เพิ่มพลังความสะอาดให้บ้านนะครับ ด้วย Qimedo นะครับ แปรงทำความสะอาดไฟฟ้าไร้สาย ทรงพลัง หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีครับ หัวแปรง แปด แบบ ตอบโจทย์ทุกการทำความสะอาด สะอาดหมดจดในทุกพื้นที่นะครับ พร้อมหรือยังที่จะเพิ่มพลังความสะอาดให้บ้านของคุณครับ ขอแนะนำเลยนะครับ Qimedo แปรงทำความสะอาดไฟฟ้าที่มีความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีครับ พร้อมแบตเตอรี่แบบไร้สายที่ทรงพลัง มาพร้อมกับหัวแปรงถึง แปด แบบ ที่สามารถปรับได้ตามความต้องการ ไม่ว่าคุณจะทำความสะอาดพื้นผนังหรืออ่างอาบน้ำ ทุกพื้นที่จะสะอาดเอี่ยมอย่างง่ายดายครับ คุณสมบัติเด่นนะครับ อาร์ พี เอ็ม สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที ปรับโหมดพลังงานได้ถึง สาม ระดับนะครับ ทำให้การทำความสะอาดเร็วและแรงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคราบฝังแน่นหรือสิ่งสกปรกก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ สมาร์ทจอแสดงผล แสดงเปอร์เซ็นต์พลังงานและก็โหมดการทำงาน ช่วยให้คุณควบคุมการทำงานได้อย่างเต็มที่ครับผม และสามารถตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่ได้ทุกเมื่อทีเดียวนะครับ กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ หัวแปรงสามารถใช้ในน้ำได้อย่างปลอดภัยครับ ช่วยให้การทำความสะอาดอ่างอาบน้ำและพื้นที่เปียกอื่นๆ ให้เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ หัวแปรง แปด อิน หนึ่ง นะครับ พร้อมแปรงขัดที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแปรงขนแข็งสำหรับขัดผิวที่หยาบ และก็แปรงขนอ่อนสำหรับพื้นผิวที่บอบบาง ครบทุกความต้องการในการทำความสะอาดครับผม แบตเตอรี่พลังสูง ด้วยแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ ความจุ สองพัน เอ็ม เอ เอช นะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สองจุดห้า ชั่วโมงทีเดียว เพียงพอสำหรับการทำความสะอาดทั้งบ้านเลยนะครับ ใช้งานง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว กดปุ่มเริ่มต้นค้างไว้เพียง ห้า วินาทีก็เพื่อเปิดใช้งานและสามารถเปลี่ยนโหมดได้อย่างง่ายดาย แถมมีอะแดปเตอร์ที่มีไฟแสดงสถานะการชาร์จ เมื่อไฟเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวแสดงว่าแบตเตอรี่เต็มพร้อมใช้งานแล้ว บริการหลังขายที่ไว้วางใจได้ครับ จัดส่งจากกรุงเทพนะครับ ถึงมือท่านภายใน สามถึงห้า วันเท่านั้นนะครับ หากพบปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพสินค้า ทีมงานของเราพร้อมช่วยเหลือคุณทันที อย่ารอช้า พบกับประสบการณ์ใหม่ในการทำความสะอาดบ้านของท่านนะครับ Qimedo แปรงทำความสะอาดไฟฟ้า ที่จะทำให้บ้านของคุณสะอาดและเงางามอย่างง่ายดาย กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้นะครับ